สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่เออยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ แล้วก็นี่แพ็คของเรียบร้อยเตรียมมา drop off สินค้าที่ลูกค้าสั่งใน Shopee ค่ะ กล่องที่หนึ่งนี่ปิดตรงนี้ก่อนกล่องที่หนึ่งนี่กล่องที่สองกล่องที่สองนี่ นี่คือกล่องที่สองนะคะนี่สองกล่องเรียบร้อยนะคะ นี่เราส่งนะคะสองกล่องอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเมาท์มอยกันนะคะ ที่จะมาส่งนะคะ พี่เอก็ได้ทำการแพ็คพัสดุเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวดูนะ ที่พี่เอโพสต์ไปอะค่ะ บอกว่าขายให้ได้วันละ สองพัน ชิวๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ กล่องสองกล่องนี้เนี่ย พี่เอขายได้ สองพัน นะ นี่ สองพัน เลยนะคะ หนึ่งกล่องใหญ่กับหนึ่งกล่องเล็กนะคะ ในราคา สองพัน บาท ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่เออยากบอกกับน้องๆก็คือว่าถ้าเราคิดเล่นๆนะ หรือเราตั้งเป้าหมายในการขายของเรานะคะ ใน Shopee ก็ตามเนี่ย เราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราอยากมีรายได้วันละเท่าไหร่ ถ้าวันนี้พี่เอบอกว่าพี่เอตั้งเป้าหมายวันละ สองพัน นะคะ สองพัน บาท ฉะนั้นถ้า สองพัน บาทคูณด้วย สามสิบ วัน เราจะมียอดขายเดือนละ หกหมื่น บาท ฉะนั้นเรามาดูกันนะ อย่างสินค้าของกีฟฟารีนนะคะ พอพี่เออะสมัครสมาชิกกับกีฟฟารีน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พี่เอจะได้ส่วนลด ก็คือส่วนลดในราคาสมาชิกเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถามว่าเวลาพี่เอขายในสินค้าใน Shopee อะค่ะ พี่เอก็จะกำหนดราคาขายนะคะ ก็คือราคาเต็มจากบริษัทเลยนะคะ แล้วพี่เอก็มีส่วนลดให้ลูกค้าโดยการทำคูปองส่วนลด ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท แล้วแต่ลูกค้าว่าเขาจะหยิบคูปองยังไง คราวนี้ในมุมของพี่เออะค่ะ ถ้าวันนี้เราตั้งเป้าหมายวันละ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท สามสิบ วันเราจะมียอดทั้งหมด หกหมื่น บาท เราลองคิดเล่นๆนะคะ หกหมื่น บาท คูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนต่างแก็ปของกำไรอะค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราจะมีรายได้นะคะ หกหมื่น คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมีกำไรเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ว้าว แต่อย่าลืมนะคะในแพลตฟอร์มของ Shopee เนี่ยจะมีค่าคอมมิชชั่นส่วนต่างให้กับแพลตฟอร์มด้วยก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าเกิดเราหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไป เราจะมีกำไรเหลืออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่น้องๆอย่าลืมนะคะว่าพี่เอบอกแล้วว่าเวลาพี่เอซื้อของเนี่ยพี่เอก็จัดในการซื้อของทุกๆ สองพัน บาท เพราะทุกๆ สองพัน บาทในกีฟฟารีนนะคะ เราจะมีของแถม สอง ชิ้น ฉะนั้นรอบนี้เนี่ยพี่เอก็ได้รับของแถม สอง ชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ นี่คือยอดที่พี่เอสั่งเมื่อเช้า เพื่อเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ พี่เอมีเอ่อได้ของแถม สอง ชิ้นนะคะ นั่นก็คือตัวของครีมอาบน้ำทับทิมกับแป้งหอมนะคะ ฉะนั้น สอง อย่างนี้ถ้าพี่เอเอาไปขายต่อ พี่เอก็ได้กำไรอีก สี่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ เพราะนี่คือของแถมที่เราได้มาฟรี จากการที่เราซื้อสินค้าทุกๆออเดอร์ค่ะ ครั้งละ สองพัน บาทนั่นเองนะคะ ฉะนั้นพี่เออยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าการที่เราเป็นสมาชิกกับกีฟฟารีนมันดีตรงที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เราไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ เราไม่ต้องสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเอง เราไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่เราเป็นคนที่แค่เพียงเอาสินค้าของกีฟฟารีนมาขายในแพลตฟอร์มของ Shopee รูปภาพกีฟฟารีนเขามีให้ คอนเทนต์เขามีให้ ตัวรายละเอียดของสินค้าเขามีหมดเลยนะคะ ในเว็บไซต์ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทุกคนจะได้เวลาเราสมัครสมาชิกอะค่ะ การที่เราเปิดร้านใน Shopee เราลงทุนอะไรไหมคะ เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ เราสามารถเอามือถือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shopee แล้วเราก็เอารูปจากเว็บไซต์ของกีฟฟารีนนะคะ แล้วรายละเอียดของสินค้า เอ่อ อย.นะคะ เลขของ อย. น้ำหนัก พัสดุ ไซส์ ขนาดยังไงเท่าไหร่นะคะ ปริมาณเท่าไหร่ เราจะมีรายละเอียดในเว็บไซต์หมดเลย เราก็แค่เอาสิ่งนั้นนะคะ มากรอกในรายการขายใน Shopee ได้เลย เห็นไหมคะว่า หนึ่ง สิ่งที่เราลงทุนแค่เป็นสมาชิก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่หลังจากนั้นเนี่ยเรามีเครื่องมือที่เราสามารถเริ่มต้นในการทำธุรกิจในการที่เราเนี่ยจะมีรายได้ได้เลยค่ะ อันนี้พี่เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าเมื่อคืนนี้นะคะพี่เอกับเอ่อไฟล์นะคะ ตอนประมาณสามทุ่มนะคะ พี่เอนั่งเครื่องบินจากหาดใหญ่กลับมาที่กรุงเทพ พอพี่เอกลับมาที่กรุงเทพมีออเดอร์เข้ามาหนึ่งออเดอร์ก็คือตัวนี้ตัวบนก่อน หลังจากนั้นตอนเช้าตื่นมาก็มีออเดอร์ใหญ่มาให้กับพี่เอหนึ่งออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นวันนี้พี่เอส่งออเดอร์ไปอยู่ที่ สองพัน บาทเลยนะคะ ถ้าน้องๆทำอย่างนี้ได้น้องๆจะมีรายได้ทุกๆวันเลยค่ะนะคะพี่เอก็ขอฝากเทคนิคนี้ไว้กับทุกคนนะคะ การที่เราจะมีรายได้ผ่านในโลกของช่องทางของออนไลน์ เราต้องลงมือทำทุกวันสม่ำเสมอค่ะ และหากใครต้นทุนน้อย เราไม่ได้มีเงินทุน เราสามารถเอาเทคนิคของพี่เอไปเริ่มเริ่มต้นในการขายสินค้าใน Shopee ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เอจะทำคลิปแบบนี้นะคะ มาให้กับทุกคนเรื่อยๆนะคะ พี่เอขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ บาย Have a nice day ในวันนี้นะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือบรรยากาศที่พี่เอมา drop off นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม ไม่ต้องเสียอะไรเลย เวลาเรา drop off เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย ลูกค้านะคะชำระเงินจ่ายใน Shopee เรียบร้อยแล้ว พี่เอก็แค่เพียงแพ็คสินค้า แล้วมาจัดส่ง drop off แบบนี้นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะอยู่บริเวณใกล้กับคอนโดของพี่เอเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เอก็เดินกลับคอนโดได้เลยนะคะ